สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศถนนหนทางนะครับ ถนนพระราม2นะครับเหมือนเดิม ตอนนี้วิ่งอยู่ฝั่งขาออกนะครับจากต่างระดับ บางขุนเทียนนะ วงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ ผมจะไปยูเทิร์นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวแถวบางกะดีนะ นี่ครับปากซอยบางกะดีนะ บางกะดีแขวงแสมดำนะครับเขตบางขุนเทียน นี่คือบรรยากาศของถนนพระราม2นะครับ เป็นวันที่13นะ13 ตุลาคมนะครับวันนี้เป็นวันหยุด ราชการนะครับ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตนะครับของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับ สำหรับผมนี่ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีวันหยุด รถกำลังเยอะนะครับนี่รถที่ วิ่งฝั่งขาออกนะครับนี่ เวลาตอนนี้ก็ บ่ายโมง 5 นาทีนะครับ เมื่อเช้านี่แดด จ้าเลยนะท้องฟ้าสดใสนะ พอตกสายตกบ่ายมาก็ นี่ครับ ครึ้มเหมือนเดิมนะครับ อยู่แสมดำนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปหาจุดยูเทิร์นนะครับ จะวิ่งฝั่งขาเข้านะไปทางบางมด ไปเซ็นทรัลจอมทองบางมดนะครับท่าข้ามนู่นแหละ นี่นะครับรถบรรทุกก็ยังเยอะอยู่นะครับ สะพาน ทางยกระดับนะครับ หรือจะเรียกคู่ขนาน ก็ได้นะครับเป็นจริงๆก็เรียกเป็นทางยกระดับถนนพระราม2นะ ผมจะยูเทิร์นตรงนี้นะครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่จริงๆผมกลับรถใต้ ทางต่างระดับบางขุนเทียนก็ได้นะแต่วันนี้ จะวิ่งเลยมาไกลหน่อยนะครับ แสมดำนะครับนี่ ตลาดแสมดำนะครับนี่ด้านซ้าย ยูเทิร์นเป็นฝั่งขาเข้านะครับจากฝั่งขาออก วันนี้ ท้องฟ้าก็สลัวสลัวนะครับ น่าจะมีฝนนะครับ จากแสมดำนะครับเข้าไป ท่าข้ามบางมดนะครับ เขตจอมทอง วันนี้รถจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะ ดูโล่งๆไปนะ ฝั่งขาออก จะดูเยอะกว่านะครับ ฝั่งขาเข้าก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่ก็ยังมีรถบรรทุกวิ่งอยู่นะครับ บรรทุกคอนเทนเนอร์นะ กาญจนาภิเษกบางแคนะครับตรงไปไม่ต้องเข้าทางด่วนนะครับ แต่ถ้าไปดาวคะนองนี่เข้าทางด่วน อันนี้คือช่องทางด่วนนะครับด้านใน จริงๆมีพี่น้องถามมานะครับว่าจะออกไปทางภาคใต้เนี่ย ถนนพระราม2นี่วิ่งทางคู่ขนานหรือวิ่งทางด่วนนะครับ มอไซค์นะครับมอไซค์จริงๆต้องวิ่งทางคู่ขนานนะ ก็เห็นเขาวิ่งกันอยู่นะช่องทางด่วนด้านในแต่มันผิดกฎหมายนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรนี่เราอาจจะเป็นฝ่ายผิดได้นะครับ ต้องวิ่งซ้ายนะครับสำหรับมอไซค์ วิ่งทางคู่ขนานเลนซ้ายสุดนะครับ ถ้าเข้ามาวิ่งเลนใน ช่องทางด่วนแล้ว ถ้าไม่เป็นอะไรนะครับก็ดีไป แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเสียหลักอะไรไปเนี่ยเราจะต้องมีความผิดนะครับ เพราะว่าเขาห้ามมอไซค์ จักรยานนะครับแล้วก็รถ3ล้อนะครับไม่ให้เข้ามา นี่ไง <laughs> เขาก็วิ่งกันได้นะไม่มีตำรวจนะ <laughs> แต่เขาจะใช้กล้องนะครับจับแทนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ตำรวจมาตั้งด่านหมดแล้ว นอกจากตรวจควันดำ จะมีใบสั่งนะครับไปถึงบ้านเลยนะครับกล้องเขาจะทำหน้าที่แทนตำรวจนะ ถนนพระราม2ขาเข้านะครับตอนนี้วิ่งอยู่ แถวแสมดำนะครับบางกะดี นี่ บางแคพระประแดงบางนานะครับ จตุจักร ออกซ้ายไปนะครับ วงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับให้ออกทางซ้าย เขาก็กำลังก่อสร้างนะครับมีเสาขึ้น นี่คือสะพานต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ วงแหวนตะวันตกนะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีวันหยุดนะวันนี้ก็ยังทำงานอยู่ จะไปเก็บงานอยู่แถวแถวบางมดนะครับแล้วก็ รีวิวบรรยากาศให้ได้ดูกันด้วยนะ ถนนพระราม2นะครับ ถ่ายให้ดูกันเป็นประจำนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวโลตัสพระราม2นะ การเคหะธนบุรีนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นห้างบิ๊กซีนะ เมื่อก่อนนี่เป็นคาฟูนะครับ ฝั่งนี้ก็กำลังตั้งเสานะครับนี่เทเสาแล้วก็มีนะ ต่อมาจาก เขตบางขุนเทียนนะครับหน้าสำนักงานเขตมาทางนี้กำลัง เข้มข้นกันเลยนะ เครื่องจักรนะครับ งานก่อสร้างเขาก็ไม่หยุดนะวันนี้ วันที่13ตุลานะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะอยู่นะ แล้วก็วันที่23นะครับวันปิยมหาราช ก็จะเป็นวันหยุดอีกนะ ก่อนหน้านี้ก็วันออกพรรษานะครับ อยู่ในเดือนเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโรงพยาบาลนครธนนะครับ ไปทางเซ็นทรัลนะครับ ท่าข้ามบางมด วันนี้ถนนไม่ค่อยรถไม่ค่อยเยอะนะครับนี่เขากั้นกลวยออกมาอีกหนึ่งเลนนะ วันนี้รถไม่เยอะนะครับเป็นวันหยุดนี่ หน้าห้างเซ็นทรัลนะครับตรงนี้ เซ็นทรัลพระราม2ทางโน้นก็จะเป็นบิ๊กซี ที่ไหนมีเซ็นทรัลนะครับที่นั่นต้องมีบิ๊กซีนะ แล้วก็โรบินสันนะเขาจะอยู่ เขาจะไปไหนไปด้วยกันนะครับสำหรับ ห้างเซ็นทรัลโรบินสันบิ๊กซีอย่างนี้นะ ท่าข้ามนะครับตอนนี้ก็อยู่แถวท่าข้าม ศาลเจ้าแม่จงอางนะครับด้านซ้าย ก็นำมาฝากกันนะครับวันนี้วันหยุดนะครับวัน คล้ายวันสวรรคตนะครับ ของ ร.9นะครับ นี่จุดนี้นะครับก็ใส่ด้านบนนะครับด้านล่างก็เรียบร้อยไปแล้ว ทำด้านบนนะครับ ก็สุดเขตนะครับสุดเขตบางขุนเทียนนะครับตรงนี้ เข้าเขตจอมทองนะครับ ท้องที่สน.บางมด ขึ้นเสากันนะครับตรงฝั่งทางนี้ ก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาทำทุกวันนะไม่มีวันหยุด การก่อสร้างนะครับ ถ้าเป็นทางขึ้นลงนี่เขาจะมี เสาเยอะนะ เป็นจุดขึ้นลงแล้วก็จุดกลับรถนะครับนี่ จุดนี้ก็คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดนะครับถนนพระราม2ขาเข้านะครับจากแสมดำนะครับมาที่ บางขุนเทียนจอมทองนะครับ บางมดนะครับตอนนี้ก็อยู่บางมดนะ นี่ บรรยากาศก็สดใสอยู่นะครับยังมีแดดให้เห็นอยู่ แต่ก็มีเมฆเยอะนะ เมฆก็ยังเยอะอยู่นะครับแต่ก็ยังมีแดด อุณหภูมิก็ลดลงมาหน่อยนึงนะครับอากาศก็เย็นสบายลงหน่อย ผมดูข่าวนะข่าวเขา อ่านข่าวนะครับเขาบอกว่าอุณหภูมิจะ ลดลงนะครับ 1-3 องศานะ ถือว่า จะได้ยืนกอดอกกันแล้วนะครับ <laughs> อากาศจะเย็นลงนะ สำหรับทางด่วนนะครับก็ชิดขวาไป ตอนนี้ก็ตรงไปก็ไปแยกบางปะแก้วไปดาวคะนองนะครับพระประแดง ด้านหน้านู้นจะเป็นแยกบางปะแก้วนะถนนสุขสวัสดิ์ เลี้ยวซ้ายไปดาวคะนอง มไหสวรรค์วงเวียนใหญ่นะครับ เลี้ยวขวาไปลาดบุรณะไป บางประกอบพระประแดง ก็นำมาฝากกันนะครับกับบรรยากาศถนนหนทางในวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปไป 2-3 วันนะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนนะครับฝนก็ตกทุกวันเลย วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มา วิ่งงานนะครับก็ ถ่ายเส้นทางเดิมๆนะครับให้ได้ดูกัน ถนนพระราม2นะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นแยกบางปะแก้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดยูเทิร์นนะครับมียูเทิร์นอยู่ประมาณ3จุดนะ อันนี้เป็นจุดแรกนะครับ แล้วก็มีจุดยูเทิร์นที่2ตรงนี้ เราจะไปยูเทิร์นที่3นะครับ ออกทางขนาน นี่สำนักงานเขตจอมทองนะครับ ทำสวยงามกันเลย นี่นะครับ แยกบางปะแก้ว เขาจัดดอกไม้ต้นไม้นะครับ สวยงามกันเลย <laughs> นี่เป็นตลาดโอเอนะครับ สำนักงานเขตจอมทองก็เลี้ยวเข้า ซอย3ตรงนี้นะครับ นี้พระราม2ซอย5 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป กับบรรยากาศถนนหนทางนะครับ กับ YouTube นะครับช่อง Bao rin ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ยัง เป็นกำลังใจให้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ